สวัสดียามเช้าวันสดใสครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปที่ประตู North Gate ของเมืองแชงกรีล่าครับ เพื่อขึ้นรถไปบาลาเก๋อจงนะครับ บาลาเก๋อจงเป็นอุทยานแห่งชาติของแชงกรีล่าครับ ไฮไลท์ของที่นี่คือเราจะขึ้นไปดูสตูปาเจดีย์ Shambhala ครับ เป็นยอดเขาพีระมิดที่อยู่ที่สูง ขาวโพลนไปด้วยหิมะครับ แต่เราไม่แน่ใจว่าหิมะจะยังอยู่เหลือเยอะไหม นี่ครับกันปลาเรา เจ้าของที่พักเรากำลังขับรถไปส่งใจดีมากเลยสุดๆ
จองทัวร์ให้เราแล้วก็ไปส่งเราอีก
เมื่อคืนจองทัวร์ให้เราด้วย จัดการให้เราทุกอย่างเลย ดีมากๆเลยอ่ะ ผมถ้ามา ShangriLa ผมแนะนำพักที่นี่แบบ ผมว่ามันคือ the best ที่สุดในแชงกรีล่าล่ะสำหรับคนไทยอ่ะเขาพูดไทยได้ เข้าใจเราหมดเลยครับ ที่พักดี ใช่
ดูแลเราดีด้วยนะ
ดูแลเราดีด้วยใช่แล้ว
ก็ friendly ด้วย
friendly ชวนเราคุยด้วยมีแมว3ตัวโอ้โห
อ่ะ
ดีเลย เนี่ยไปส่งเราด้วยเนี่ย ตอนแรกอะเราจะให้แค่แบบแค่ส่งพิกัดมาว่า
ตรงไหนเราจะ
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราเดินไปเองแต่นี่เขาจัดการให้หมด
เออ
欢迎来到世界的ShangriLa，
เขาบอกว่าเดี๋ยวมาส่งให้เอง
卢克宗古城欢迎。
เดี๋ยวมาส่งให้เองไม่ต้องห่วง จุดขึ้นรถเราจะอยู่ที่ทางประตูทิศเหนือนี่เลยเห็นไหมข้างนั้นนี่ ย่า
อ่ะ
สวยนะเนี่ยตรงประตูทิศเหนือตรงนี้ เรารู้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจกันตอนเย็นต่อ อากาศเย็นๆมากเลยครับแต่เย็นกำลังดี เราขึ้นรถกระป๋องมากันนะทุกคนเป็นรถกระป๋องเล็กๆเนาะที่จะพาเราไปเกิดจง มีคนอยู่รถประมาณ10กว่าคนเองฮะ จริงๆก็น่าจะมีหลายเจ้าหลายทัวร์อยู่นะที่พาไปที่เนี่ย ของเราเจ้าของที่พักเขาจองให้ครับ เหมือนเป็น โดยตรงกับ ทางอุทยานเลยอ่ะ มันเป็นมีคนใส่แจ็คเก็ตสีสะท้อนแสงมารอรับเลย และตรงนี้ก็เป็นเหมือนว่าตาของอุทยานนะ มีการเปลี่ยนรถนิดหน่อยครับทุกคน หลังจากลงมาจากรถกระป๋องอ่ะ ก็จะมาขึ้นรถบัสสีเขียวครับ ที่ไปอุทยานบาลาเก๋อจง ก็น่าจะอยู่ตรง transportation ของตัวเมืองแชงกรีล่าตรงเก๋อจงครับ ก็เป็นรถบัสสีเขียวๆเลย คนขับเขาก็บอกว่าโอ้ช่วยให้มาขึ้นได้เลยฮะ แล้วก็เราดูว่าน่าจะไปอีกตั้ง1ชั่วโมงครับ น่าจะถึงจุดนั้น เราเดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติ บาลาเก๋อจงแล้วนะครับผม นี่รถบัสของเราอย่างนี้ อุทยานบาลาเก๋อจงนะครับ ตั้งอยู่ในมณฑลยูนานเนาะเมืองแชงกรีล่าประเทศจีนครับ ภายในเนี้ยก็จะมีไฮไลท์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น หมู่บ้านบาลา กำแพงกระจก พื้นกระจกครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์หลักๆเลยก็คือเจดีย์ Shambhala นะครับ การมาที่นี่ก็นั่งรถบัสจากในเมืองมาได้เลยครับผม ไม่ได้ขึ้น Shambhala ครับ มันแค่ประมาณ260 230 หยวน แต่ถ้าเราขึ้น Shambhala เนี่ยครับ เราจะต้องจ่ายอีก 75 หยวน บัส โอเค อ๋อเสร็จเราขึ้นต่ออีกเหรอ โอเค ไป ครับผม
เต็มแล้วก็ค่อยออก
ใช่ โอเค ก็ขึ้นรถบัสนั่งเข้าไปหมู่บ้านบาลาอีกฮะ เขาจะให้เราสแกนตั๋วเข้าก่อน ต้องให้เราสแกนตั๋วที่ประตูครับ ทุกคนตอนเมื่อกี้ตอนผมนั่งรถมาอึดอัดมากเลยแบบเหมือนจะแพ้ความสูงอ่ะคือเขาไม่เปิดแอร์แล้วมันอยู่บนรถแล้วแบบคนเยอะแล้วแบบ หายใจไม่ทั่วปอดอ่ะ
ออกซิเจน เย็น
ใช่ครับถ้ามาเที่ยวก็พกกระป๋องออกซิเจนมาด้วยสำคัญมากๆเลยเราเดินทางมาถึงหมู่บ้านบาลาแล้วนะครับจาก จุดสแกนตั๋วเนี่ยครับก็ต้องนั่งรถบัสมาอีกประมาณ20นาทีจนถึงหมู่บ้านบาลาครับหมู่บ้านบาลาเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านเก่าที่อยู่ในบาลาเก๋อจงครับ ก็จะเห็นทางสถูปธาตุตรงนั้นครับเจดีย์ที่มีเจดีย์แล้วก็ล้อมด้วยธงมนต์ครับบ้านเป็นสไตล์ทิเบตเลย สวยมากๆพอมา ShangriLa เราจะเห็นอะไรทุกอย่างครับ <coughs> เป็นสไตล์ทิเบตไปหมดเลยครับเห็นไหมทุกคนตรงนั้นจะเห็นหิมะ ข้างบนนั่นคือหิมะหมดเลยครับแต่ฟ้าปิดนะวันนี้หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับผมไม่แน่ใจว่า เขาสร้างขึ้นมาหรือมันมีอยู่แล้วอะแต่ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ น่าจะมีอยู่แล้วเพราะว่าดูโครงสร้างเดิมเขามีเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ให้โชว์แบบ พวกเครื่องชามหรืออานม้าที่เขาขี่กันครับมีรางน้ำไหลจาก อยู่ข้างบนมาเลยครับผมว่าน่าจะเป็นน้ำจากน้ำตกด้วย เงียบสงบดีฮะโอ้นี่สวยจังเลย โอ้มันทิเบตมากๆเลยอ่ะผมชอบมากเลยแบบวัฒนธรรมทิเบตอะมันดูแบบมันดูขมลขลังมันดูศักดิ์สิทธิ์อ่ะ โอ้นี่สวยมากเลย เขามันใหญ่สุดๆ เราขึ้นมาตรงเจดีย์แล้วฮะผมอ่านไม่ออกก็คืออะไรแต่ด้านหลังของเราสวยมากเลยทุกคนด้านหลังของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านบาลาครับ มันรายล้อมไปด้วยหุบเขาอ่ะมันเป็นหมู่บ้านในหุบเขาเลยอ่ะ เนี่ยผมชอบความเป็นธงมนมากเลย คือทิเบตอ่ะ จริงโดนลมมันยิ่งผิวสวย จริงไปแล้วต่อไปเราไปรอรถเพื่อไปยอดเจดีย์ Shambhala กันฮะ เราลงรถมาที่เจดีย์ Shambhala แล้วนะครับโหทุกคนตรงนี้ไม่ค่อยมีหิมะ เศร้านิดหน่อย ตอนแรกอะปกติ
เป็นลานหิมะเนาะ
จะเป็นลานหิมะเลยฮะตอนนี้ไม่มีเลย มีแค่บนยอดแล้วนะเรากะจะมาจับหิมะหน่อยอะ
กะจะมาเดินบนหิมะนะเนี่ย
แต่ไม่แน่ข้างในอาจจะมีเราสามารถเดินไปถึงข้างในนู้นได้ฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นเจดีย์ Shambhala ครับเราน่าจะต้องเดินเข้าไปอีกเดี๋ยวผมว่าเราน่าจะเข้าไปถ่ายข้างในได้ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายตอนกลับก็ได้ ตอนนี้เราอยู่ 4,000 กว่าจากระดับน้ำทะเลครับ น่าจะ 4,200 เมตร อากาศเย็นกำลังดีฮะ เรามาช่วงพฤษภาคมครับ ซึ่งหิมะน่าจะละลายไปบ้างแล้ว
มันเป็นช่วงปลายฤดูหนาวแล้วอะ
ใช่ มันเป็นปลายของหนาว มันจะเข้า ฝนแล้วครับ
มานี่ฝนมันก็มีฝนตกแล้วนะ
ใช่
หิมะมันก็เลยน้อย
ใช่แล้ว แต่ผมว่าด้านในอาจจะมีอยู่ โอ้แต่เซ็งนิดหน่อยตรงนี้คิดว่าจะเยอะ แต่อากาศเย็นเนาะ
เย็นยังหนาวอยู่
เย็นเหมือนในเมืองแชงกรีล่าเลย
<laughs> เหมือนเมื่อวานตอนเย็นเนาะ แต่ตอนนี้คือแบบ บ่ายโมงนะ
ใช่ นี่คือบ่ายโมง
หนาวมาก นี่ไม่อยากคิดสภาพว่าถ้าตอน เย็นหรือแบบตอนเช้าเนี่ย เฮ้ยจะหนาวสั่นขนาดไหน
เห็นไหมมีควันออกปากด้วย เราอยากรู้ว่าน้ำบน ข้างบนสูงสูงเนี่ยหนาวขนาดไหนเรารู้ครับ โอ้โห มันคือน้ำเย็นมาก
เหมือนน้ำแข็งวันนั้นปะ
น้ำแข็งที่ละลายอ่ะ โอ้โห ชาเจี๊ยบเลยอ่ะ หนาว อากาศเย็นมาก
รู้สึกว่าหนาวกว่าที่
ภูเขาหิมะ
ภูเขาหิมะ
ใช่
เพราะว่าภูเขาหิมะมันมีแดด
ด้วยความที่วันนี้ไม่มีแดดด้วยทุกคน มันอยู่สูงแต่มันไม่มีแดด
หนาวมาก
อย่างน้อยไม่ได้ล้านหิมะแต่ก็ยังอย่างน้อยก็ได้จับหิมะตรงนู้นฮะทุกคน ตรงนู้นคือยอดเจดีย์ Shambhala ครับ แต่มันปิดอะตอนเนี้ยหมอกมันลงปิดหมดเลย
แล้วก็อธิษฐานให้เปิด
น่าเสียดายนิดหน่อย เห็นคนจีนเขาขออธิษฐานครับ
ให้มันเปิด
ใช่ มาวะอย่างน้อยเราก็ได้จับหิมะวะ ดูดิมันจมอ่ะ อุ้ย มันแบบหิมะเฮ้ยมันนุ่มอยู่นะ
มันกำลังจะละลายแล้วไง
ใช่ ไม่ยินเสียงน้ำไหลด้วย
สัมผัสดีเวอร์ เฮ้ยเธอรองเท้าเขามัน เหมาะกับการเดินหิมะเห็นไหม
เย้เรากำลังเดินอยู่บนหิมะทุกคน
นี่แหละ
แบบติดๆอ่ะ เฮ้ยนี่ก็เป็นการเหยียบหิมะครั้งแรกเลยครับ แต่เรากะจะมาทำแบบแองเจิลอ่ะแต่มันสกปรกเกินไปทุกคน สวยมากเลย โค้กเราไม่ค่อยเย็นเลยทุกคน เราเลยจะมาฟัง ต่ำมาเตี้ย ในที่เนี้ย
อ่ะลองฝั่งนู้นน่ะเขาขอบนู้นดิ ที่ภูเขาหิมะมังกรหยกหนากว่านี้เนาะ เย้
เย้ บนหิมะมีนี่ด้วยคือน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำแข็งฮะ ใช่ ไหลลงมาอย่างนี้ใต้หิมะอย่างนี้เลย สุดมากเลยเราจะไปตรงนู้นกัน ได้อยู่ตรงนู้น สะอาดอยู่เราไปทำ angel กัน ครับเราจะทำ angel กันครับผม
เฮ้ย
ไหล
นี่มัน angel หรือสไลเดอร์ ไม่ได้เหรอเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยเย็นนะไม่ได้อะได้อยู่
เปลี่ยนจาก angel เป็นสไลเดอร์เถอะ เขาอยู่ข้างบนเหรอ เฮ้ยเห็นเขาอะดิ
พี่มาขึ้นมาฟังนี้กับผมเร็ว ขึ้นมาฟังนี้กับผมเร็ว
เฮ้ย สูงอ่ะ เห็นไหม
เห็น
แรงเกิน
เดี๋ยวพี่เร็วมา มาข้างเขาเร็วนะข้างเขาเร็ว
นี่เหรอ
นี่
นี่เห็นไหม
เดี๋ยวมาดูนะเราแช่ไปประมาณ5 นาทีเนาะ โอ้ยยังไม่เย็นว่ะ
เราต้องแช่ตรงหนากว่านี้มั้ง
แช่แค่นิดเดียวเองไม่เย็นนะทุกคน มาถึงแล้วครับ บาลาเก๋อจง สวัสดียามเย็นครับทุกคนหลังจากกลับจากบาลาเก๋อจงมาครับ บาลาเก๋อจงสรุปคือไม่มีอะไรเลย นั่งรถเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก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 เลยอะแล้วแบบ แล้วเขาปล่อยให้เที่ยวที่ละ1 ชั่วโมงอะก็ต้องขึ้นรถต่อรถต่ออะโหแบบผมกลับมาเพลียมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหนิวนายครับ เป็นร้านอาหารทิเบตเนาะ เราสั่งเป็นข้าวผัดมันเนื้อไปครับ กับแป้งอะไรสักอย่าง แป้งข้าวบาเล่ก็โหดโหดโหดเลยแต่ราคาโหดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนื้อมันจะเป็นยังไงร้านนี้เป็นชื่อดังในแชงกรีล่านะ ผม search เอ map ดูแล้วมันขึ้นร้านเนี้ย เป็นร้านแรกนะ เออเราลองกินกันดูว่าจะเป็นอะไรประมาณไหนฮะทุกคนเราได้เนื้อมาแล้ว หม้อดูเหมือนเล็กแต่ ใหญ่มากเลยนะ ผมไม่รู้เสียงเพลงนั้นเข้าไหมอ่ะ คือเสียงเพลงในร้านมันดังมากเลยเขามีโชว์อยู่ด้านหลังอ่ะ เห็นว่าคนเต้นอ่ะ เป็นข้าวผัด มันเนื้อจามารีฮะ เขามีมันฝรั่งเนื้อโอ้โห แค่นี้เลยแล้วก็เขาก็ผัดกับข้าวทุกคน แป้งข้าวบาเล่ เฮ้ย หอม ผมชอบมันฝรั่งที่นี่มากเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
โหเพลงดังมากเลยอ่ะ ไม่รู้เข้าหรือเปล่าเสียงอ่ะอร่อยครับ ตัวเนื้อมันก็มีกลิ่นจามารีนิดหน่อย เหมือนเนื้อวัวปกติเลยครับ ใช่แล้วเรากินหม้อไฟ ไม่ไหวโหดเกิน
แต่อันนี้หอมอ่ะ อดใจไม่ไหว
อร่อยเกิน อาหารที่จีนนะครับ ส่วนใหญ่อะจานใหญ่มาก
จะสั่งก็ระวังหน่อยนะ
มีโชว์ให้ดูด้วย
เราเข้ามาเพราะโชว์ใช่ไหม
ใช่ เราเข้ามาเพราะร้านคนเยอะ อร่อยอ่ะ เยอะมากเลยอ่ะ
อร่อย
ดูดิ
แล้วข้าวคือหอมมันเนื้อมากอ่ะ
ข้าวมันหอมเออ
ชอบมากเลยอ่ะ
เขาให้เยอะนะเว้ยพี่ดูดิเขาให้เนื้อแบบดูดิคนแบบเนื้อแบบจัดเต็มอ่ะไม่ห่วงอ่ะ
ชอบ ใช่
โอเคฮะเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วเดี๋ยวกินนี่ก่อน อันนี้อีกเมนูหนึ่งฮะ โอ้ย อร่อยเลย
จริงเหรอ
มันเหมือนเป็นข้าวบาเล่ ข้างนอกเป็นแป้งเคลือบครับแล้วหวานๆข้าว หรือว่าเขากินอย่างเงี้ยนี่นะ ไว้ให้หล่น
หรือมันเป็นของหวาน
โอ้
มันก็หวานหวานหน่อยนะ
หวาน เต้นอยู่แล้วอะ ลงตั้งกันปะดูเขาเต้นเลย
เดี๋ยวลองกินเถอะ